โอเคครับ นี่เป็น EP แรกนะครับ ที่พี่จะลองวิเคราะห์ข่าวดูนะครับผมก็หลังเกมนะครับ ระหว่างฟูแล่มกับ liverpool นะครับ ก็เป็นแมตช์ที่ 33 ของพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับ ก็คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่รั้งอันดับ 2 นะครับ ตามอาร์เซนอลอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 74 คะแนนนะครับ ในส่วนของอาร์เซนอลก็ 74 เหมือนกัน แต่ว่ามีลูกได้เสียที่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในนาทีที่ 1 นะครับผม ก็ในส่วนของ liverpool นะ เราก็ <laughs> present เฉพาะส่วนของ liverpool แล้วกันนะครับ ว่าเขาเป็นประมาณไหนนะครับ ก็รูปแบบเกมนะครับ จากที่ดูๆเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแกนเยอะมากเลยนะ ก็จากขวาไปซ้ายอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีการวางบอลยาวนะครับ จากแนวหลังนะครับ ก็คืออาจจะเป็นฟานไดหรือกองกลางอะไรพวกนี้นะครับ เป็นการข้ามฟากนะครับ ก็จะใช้คำว่าข้ามฟากค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแกน ซึ่งก็ถามว่าได้ผลไหมก็ มีได้ผลเยอะพอสมควรนะครับเนาะก็ตรงนี้ก็ ดีถือว่าดีนะ ในเรื่องของ line up 11 คนนะครับ ก็จะเป็นอลิซอนนะครับ แล้วก็ใน แบ็กนะครับก็จะเป็น โรเบอร์สันนะครับ ฟานได ควอนซาแล้วก็ เทนอาโนนะครับ ในส่วนของแดนกลางก็จะเป็นฮาเวียร์เอเลียสนะครับ กราฟินแบกแล้วก็เอนโดนะครับ ในส่วนของแดนเกมรุกนะครับ หรือว่าแดนหน้าของเราก็จะเป็น ในส่วนของกักโปเนี่ยเอามาเล่นซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเป็นหลุยส์ดีอาสนะครับ ก็สลับกันนะครับ ซึ่งกักโปเนี่ยบอกเลยว่าพอเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยเล่นได้ดีมากนะ คือเล่นแล้วดูเนียนดูแบบธรรมชาตินะครับ คือแบบ มันมีความวูบวาบแบบหลุยส์ดีอาร์เล่นซ้ายก็ดีอยู่แล้ว แต่พอเอาไปจับขวาเล่นก็ไม่แย่นะ แต่ว่าในส่วนของกักโปเนี่ยมันดูเด่นขึ้นนะครับ พอเขาได้เล่นตำแหน่งที่เขาแบบชอบเนี่ย เล่นตำแหน่งที่เขาแบบถนัดเนี่ยมันทำให้ออกมาดีขึ้นนะครับ ในส่วนของแดนหน้านะครับ หรือว่าหน้าเป้าของเราเนี่ย ก็จะเป็นโจต้านะ ซึ่งแฟน เด็กหงทุกคนนะครับ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าทุกคน <laughs> ต้องการกองหน้าที่สามารถจบสกอร์ได้ดีนะครับ ซึ่งวันนี้โจต้าก็สามารถที่จบสกอร์ได้ดีจริงๆนะครับ คือลงมาแล้วแบบไม่ผิดหวังหรอกนะครับ ยิงตรงกรอบทุกนัด แต่แค่ จังหวะที่ยิงตรงกรอบเนี่ยมันอาจจะติดเซฟอะไรพวกนี้ก็มีให้เห็นได้บ่อยๆนะครับ แต่ว่าการยิงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี กว่า อีกคนหนึ่ง <laughs> ขอไม่พูดชื่อดีกว่า นะก็ในส่วนของ นาทีที่ 25 นะครับ liverpool ได้ฟรีคิกนะครับจากตรงหน้ากรอบเขตโทษนะ อันนี้เรามาคุยในเรื่องของไทม์ไลน์นะครับ ก็จังหวะนี้ก็เปาลินย่านะครับสกัดนะครับ ก็ทำให้ได้ฟรีคิกนะครับลูกนี้เอเลียสยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทีแรกมันก็จะมี 2 คนที่ยืนข้างๆกันนะ อาโนถนัดขวานะครับ เอเลียสถนัดซ้ายแต่เอเลียสเลือกที่ยิงนะครับซึ่งมันเป็นยิงลูกเลี่ยนอ่ะยิงไม่ผ่านอ่ะก็ติดบล็อกไปนะครับเนาะแต่ว่านาทีที่29นะครับมีโอกาสอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเปาลินญาเนี่ยสกัดโจต้านะครับรอบแรกเปาลินญาสกัดเอเลียสก่อนรอบ2สกัดโจต้านะครับผมก็ได้รับใบเหลืองไปนะครับในส่วนของรอบนี้เนี่ยเป็นเทนอาโนนะครับเพราะว่ามันเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ หน้ากรอบเขตโทษเหมือนกันแต่ว่าจากเมื่อกี้ฝั่งขวาเนี่ยมาเป็นฝั่งซ้ายนะครับซึ่งทำให้อาโนเนี่ยมีโอกาสที่จะปั่นได้ดีกว่านะครับซึ่งก็ทำให้ ถ้าออกมาดีนะในส่วนของลูกนี้ครับก็คงจะต้องชมว่ามีความ perfect มากๆเลยนะก็คือปั่นข้ามกำแพงไปแล้วก็ เข้ามุม เข้าเสาแรกไปนะครับก็ลูกนี้ผู้รักษาประตูไม่สามารถเซฟได้แน่นอนครับก็ขึ้นนำไปที่ในนาทีที่29นี่ครับนะก็ถือว่ายิงดีนะครับแล้วก็ในนาทีที่33ต่อมาครับก็เป็นจังหวะที่กักโปนะครับมีโอกาสที่จะได้ส่องนะครับส่องเสาแรกเนาะก็เหมือนจะมีลุ้นอยู่แต่ว่าผู้รักษาประตูก็สามารถที่จะเซฟได้นะครับก็เป็น ลูก corner ไปอีกทีนึงนะครับ นาทีที่40นะมีจังหวะที่แบบมัน เขาเรียกว่าชุลมุนกันนิดนึงนะก็คือในส่วนของเอนโดนะครับเสียบอลนะครับให้เปาลินญาในแดนกลางนะครับเปาลินญาก็ ตัดบอลได้นะครับก็ส่งให้ ฝั่งขวาน่าจะเป็น โอ ว่าอะไร จำชื่อไม่ได้นะครับก็เป็นว่ามูนิสนะครับมีโอกาสได้จบสกอร์นะแต่ว่าไม่ค่อยคมนะครับก็คือติดเซฟของอลิสันนี่ครับ แต่นาทีที่45+2เนาะนี่ประมาณ นาทีที่40เป็นจังหวะต่อเนื่องนี่แหละนะครับหลังจาก ติดเซฟไปนะครับก็ มีจังหวะที่แบบว่า หลุดไปนะคือกักโปเนี่ยมีโอกาสหลุดไปนะ คือหลุดไปนานเหมือนกันนะคือแผงเกมรุกของ liverpool หลุดไปประมาณสัก 4-5 ตัวเลยนะคือสามารถที่จะ จังหวะนี้กักโปเป็นคนเลี้ยงบอลมานะก็มี คนให้เลือกมากมายนะแต่เลือกที่จะออกขวานะครับออกขวาก็เป็นอาโนนะครับก็ จ่ายไปติดบล็อกนะก็ ไม่ได้ประตูนะครับก็ได้ลุ้นเฉยๆนะในจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่จริงๆก็ควรจะ น่าจะมีโอกาสที่จะได้ส่องมากกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ กักโปก็เลือกที่ออกไปทางขวามากกว่านะครับก็ ไม่เป็นไรแต่ในนาทีที่10 15นะครับก็จังหวะ มีจังหวะที่แบบ ลิเวอร์พูลทำฟาวล์นะครับ เป็น อังเดเฮเรล่านะครับ อาศัยช่วงฟรีคิกนะก็ลองส่องอลิซอนดูนะครับดูว่าจะเผลอหรือเปล่าครับแต่ว่าเป็นจังหวะที่ยิงดีนะแต่ว่า ก็ไม่ได้เป็นประตูนะครับก็ยังอลิซอนยังไม่เหวอยังเขาเรียกว่ายังมีสติดีอยู่นะครับนะก็ลองส่องดูเกือบได้นะแต่ว่านาทีที่ 45+1 นะครับ เป็นจังหวะชุลมุนกันหน้ากรอบเขตโทษนะครับจาก ฝั่งซ้ายของฟูแล่มนะครับเขาก็จ่ายเข้ามานะครับก็ จ่ายข้ามฟากมาฝั่งขวานะครับแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็ยิงติดบล็อกนะครับติดบล็อกไปคอนซาสกัด ติดบล็อก คอนซาไปแล้วก็เข้าทางของ คาสตานนะครับ ยิงเป็นประตูไปนะครับในครึ่งแรกก็จบไปที่1-1นะครับก็รูปเกมนะครับในครึ่งแรกนี่ก็ลิเวอร์พูลมีโอกาสบุกมีโอกาสครองบอลเนี่ยอยู่ที่ 67% นะครับก็ถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะ ยิงเข้ากรอบยิง7นะครับเข้ากรอบ2นะแต่ว่าในส่วนของฟูแล่มนะครับ ครองบอลแค่ 33% แต่นะครับ ได้โอกาสในการยิงเนี่ยถึง7ครั้งนะครับแล้วก็เข้ากรอบมากกว่าลิเวอร์พูลครั้งหนึ่งก็คือเข้ากรอบ3นะครับเนาะสรุปก็คือในครึ่งแรกก็เสมอกันอยู่ที่1-1นะครับ ครึ่งหลังเนี่ยก็ในช่วงครึ่งหลังช่วงแรกเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยน นักเตะนะครับก็ใช้ชุดเดิมแผนเดิมไปก่อนนะครับเนาะนาทีที่50เนี่ยมีจังหวะนะครับทางซ้ายของโจต้าจับบอลมานะครับก็ได้รับการสกัดของฟูแล่มนะครับเข้าทางมาแล้วก็เอเลียสก็ไหลมาให้ที่เอเลียสแหละนะครับแต่ว่า วางเท้าไม่ดีครับยิงหลุดกรอบไปเยอะพอสมควรครับก็ไม่ได้ประตูไป ลูกนี้ก็เสียดายอยู่แต่ว่านาทีที่2นะครับกราฟินแบกนะครับได้รับบอลมาครับจากเอเลียสนะแล้วก็แต่งบอลมาครับเข้าทางขวาเข้าเท้าขวานะครับแล้วก็ปั่นโค้งๆเข้าไปนะครับทำให้บอลตุงตะข่ายนะครับขึ้นนำไปที่2-1นะครับในนาทีที่52ครับทำให้ลิเวอร์พูล ลดความกดดันนะครับเล่นง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของการครองบอลเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังครองบอลได้เหนือกว่านะครับเยอะกว่านะครับแต่ว่าก็มีบางจังหวะที่ฟูแล่มได้บอลอยู่แต่ไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้สักเท่าไหร่นะในช่วง กลางๆเกมนะครับประมาณนี้ครับนาทีที่63ครับจังหวะพลาดของฟูแล่มนะครับก็กักโปได้บอลอีกแล้วนะครับแต่ว่า ยิงแป๊กไปนิดนึงคือแต่งเยอะเกินไปอ่ะแต่งแล้วแต่งอีกไม่รู้จะแต่งยังไงจนยิงแป๊กนะครับยิงเบามาก <laughs> คือเหมือนกับตัดสินใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ยิงแป๊กนะครับในนาทีที่63ก็เสียดายเหมือนกันครับแต่ว่าในนาทีที่65ครับโจต้านะครับพลิกบอลได้นะครับไหลให้หลุยส์ดิอาร์นะครับแต่ว่าบอลมันกระดอนเนาะเข้าฟูแล่ม ไปอีกทีหนึ่งนะครับ นาทีที่71นะน่าประมาณนี้ครับโจต้าได้บอลมานะครับก็ จากฝั่งซ้ายนะครับ เนาะก็ยิงขึ้นนำไปที่1-0นะครับจังหวะนี้โจต้าคือจังหวะของโจต้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าจบสกอร์ได้ดีมากๆนะไม่ว่าเป็นเท้าซ้ายเท้าขวาเขาสามารถที่ยิงได้ดีนะครับแต่จังหวะนี้เขาใช้เท้าขวาในการยิงนะครับก็เป็นบอลลูกเลียดนี่แหละครับก็ผู้รักษาประตู เขาเรียกว่า ล้มตัวมาไม่ทันครับทำให้บอลมันแบบ กระดอนเข้าประตูไปเนาะในจังหวะนี้ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเล่นง่ายขึ้นนะครับนำไปที่3-1นะครับ ถัดมาอีก2นาทีก็นาทีที่73ก็เปลี่ยนตัวนะครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นูเยสนะครับแล้วก็แม็กกามานะครับก็แทน แทนดีอาร์สนะครับแทนโจต้านะครับแล้วก็แทนกราเฟนแบกนะครับ3คนนี้ก็แทนทั้ง3คนนะครับก็ ถามว่าบอลเป็นไงบ้างหลังจากที่นูเยสลงมานะก็เริ่มเลยนะครับผมเริ่มเลยนะก็คือ1ก็คือล้ำหน้า <laughs> 2ก็คือยิงไม่ตรงกรอบนะครับยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับในส่วนของนูเยสนะครับผม แค่ลงมาปุ๊บเนี่ยก็ล้ำหน้าไปสัก2จังหวะแล้วนะ <laughs> นูเยส จบก็ไม่คมนะครับแถมล้ำหน้าบ่อยๆด้วยนะครับนาทีที่ 29 นะครับก็เปลี่ยนเอาเทนอาโนไปพักแล้วก็ส่งโกเมสมาแทนนะครับเนาะ85 นาทีที่ 85 ก็ส่งโซบอสไลน์มาแทนกักโปนะครับก็หลังจากช่วงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีจังหวะหวือหวาอะไรก็มีจังหวะแหละแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้นะโม ฮัมเหม็ดซาร่ามีโอกาสที่ยิง1จังหวะนะแต่ไม่ตรงกรอบนะครับ นูเยสก็ได้ยิงเหมือนกันนะครับเนาะจบเกมนะครับข้อถามว่าใครดูดีสุดนะส่วนตัวนะให้ไม่รู้ว่าทาง พรีเมียร์ลีกเขาให้ใครนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยให้เอเลียต ดียังไงเอเลียตดียังไงเขามีความขยันนะส่วนตัวมองว่าเอเลียตดีตรงที่มีความขยันนะครับ วิ่งไล่บอลดี ทำแบบเขาเรียกว่า หาช่องดีทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับนะ ให้ความรู้สึกว่าเอเลียตมีความขยันน่าจะได้รับ Man of the Match ในรอบนี้นะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นผู้แอสซิสต์อะไรยังไงก็ตามนะครับแต่ก็ นี่แหละ ส่วนตัวให้เอเลียตเพราะว่ามีความขยันดีนะครับมีความสม่ำเสมอ มีความต่อเนื่องดีนะครับในส่วนนี้นะครับก็EP นี้เป็น EP แรกนะครับก็อาจจะแบบติดๆขัดๆนิดนึงตะกุกตะกักนิดนึงนะแต่ก็พยายามที่จะ พูดคุยนะครับในส่วนของข่าวสารของ แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าถ้าโอเคถ้ามันดีก็เดี๋ยวจะมี EP อื่นๆใน ทีมอื่นๆมา คุยหลังเกมกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันครับใน EP 1นะครับก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับนะฝากกด Subscribe ให้อีกทีหนึ่งด้วยแล้วกันครับแล้วก็ขอบคุณ 40,000 ซับด้วยแล้วกันครับ EP นี้ EP แรกครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย